เอาละผ่านอ่าจากสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นในรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สามมาเข้าสู่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนกลางนะคะนั่นก็คือรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่หกนะคะอืมพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่สี่นะคะอืมรัชกาลที่ห้าชื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้านะคะเจ้าอยู่หัวนะคะอย่าจำสับสนกันเด็ดขาดเลยนะคะเผื่อข้อสอบมีโอกาสออกช้อยที่อาจจะทำให้เกิดความสับสนได้นะคะถ้าออกเป็นเป็นเป็นพระนามนะคะของแต่ละองค์ราชการนะโดยสมัยรัชกาลที่สี่เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะด้านการเมืองการปกครองเนี่ยก็คือมีการเปลี่ยนแปลงธรรมเนียมที่แบบล้าหลังเพราะ Kru Kwan บอกแล้วว่าตอนนั้นคือเริ่มเข้าสู่ยุคการล่าอาณานิคมนะคะอืมการที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยรอดพ้นอืมจากการแบบตกเป็นเมืองขึ้นในการล่าอาณานิคมได้เนี่ยก็คือถ้าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์มานะคะก็ชาติตะวันตกนะอืมไม่ว่าฝรั่งเศสโปรตุเกสนะโอ้ที่มาล่าอาณานิคมนะก็จะอ้างอิงเอาว่าต้องการมายึดเมืองยึดประเทศนะคะเพื่อที่จะมาสร้างความเจริญนะคะให้กับประเทศนั้นๆนะดังนั้นทรงมีแนวคิดที่จะแบบปรับเปลี่ยนธรรมเนียมนะคะที่ที่ล้าสมัยนะคะให้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีการปฏิสัมพันธ์นะคะสร้างสัมพันธไมตรีกับต่างชาติมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะในประเทศแบบตะวันตกนะไม่ใช่เฉพาะแบบไม่ใช่เฉพาะค้าขายกับจีนแล้วนะคะและการเมืองการปกครองที่สำคัญนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบครั้งยิ่งใหญ่หลายหลายๆอย่างเลยนะคะเรื่องการค้าการขายการถนนหนทางนะคะด้านสาธารณูปโภคต่างๆนะคะก็คือจะเกิดขึ้นนะในรัชสมัยของรัชกาลที่ห้าเลยเป็นสำคัญนะคะเพราะว่าท่านทรงไปไปเสด็จประพาสต่างประเทศนะคะอืมบ่อยๆนะคะอืมเรียนจบจากต่างประเทศประพาสต่างประเทศมาก็ได้นำเอาองค์ความรู้นะคะของ ต่างธรรมเนียมต่างชาติต่างๆนะคะเข้ามาในการที่จะแบบปรับปรุงพัฒนานะคะวิวัฒนาการประเทศนะคะให้มีความแบบเจริญมากยิ่งขึ้นนะมีการรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามามากขึ้นนะคะในรัชสมัยรัชกาลที่ห้านะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะโดยที่ ในด้านการเมืองการปกครองที่สำคัญเลยก็คือท่านเนี่ยมีการตั้งสภาที่ปรึกษานะ สองสภาขึ้นมานะครูบอกแล้วว่า สิ่งที่อยากให้โฟกัสก็คือโฟกัสไปที่รัชกาลที่ห้า นะคะเพราะว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยในเรื่องประวัติศาสตร์นะคะ ในเรื่องของประวัติศาสตร์นะอืมท่านก็มีการมุ่งเน้น นะคะอืมเป็นจุดสตาร์ทของการมุ่งเน้นนะคะการ เรียนรู้การบันทึกประวัติศาสตร์เลยนะคะรวมไปถึงการแบบ การวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงนะคะของประเทศ นะจากล้าหลังให้ประเทศมี ความทันสมัยมากยิ่งขึ้น นะคะมีความเจริญมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือจะเห็นได้อย่างชัดเจนในรัชกาลที่ห้ารวมไปถึงอะไรล่ะรวมไปถึงการปกครองด้วยนะคะซึ่งการปกครองเนี่ยในรัชกาลที่ห้าก็ทรงตั้งสภาที่ปรึกษามาเป็นสองสภานะคะก็คือจะเป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน อ่า กับ สภาที่ปรึกษาในพระองค์ นะคะนะท่าน ได้ ทรงแต่งตั้งนะคะในสอง สภาที่ปรึกษา แล้วก็ได้มีการปฏิรูปการปกครองในส่วนกลางนะ เพราะว่าตอนในรัชกาลที่ห้าเนี่ยมีการปฏิรูปการปกครองที่แบ่งออกเป็นการปกครองส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นแล้วนะคะตอนนั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะคะ ซึ่งการปกครองส่วนกลางเนี่ยตอนนั้นก็เริ่ม จาก การ เพิ่มหน่วยงานขึ้นมานะคะ เป็นหกกรม นะอืมเพิ่มหน่วยงานออกมาเป็นหกกรมแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นสิบสองกรมนะคะจนกระทั่งเปลี่ยนมาเป็นกระทรวง นะคะเปลี่ยนมาเป็นกระทรวงสิบสองกระทรวงในปัจจุบันนะเป็นรากฐานของการ ของการบริหารประเทศนะคะโดยโดยใช้การบริหารประเทศการปกครองส่วนกลางโดยกระทรวงนะคะเป็นสำคัญนะคะเริ่มแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะอืมแล้วก็ในการปฏิรูปนะคะ ในการปฏิรูปนะคะการปกครองส่วนภูมิภาคนะอ่า ก็ท่านได้ เลิกระบบกินเมืองนะอืมเลิกระบบกินเมืองเมืองทั้งหลายนะรวมเป็นมณฑลเทศาภิบาล นะคะอืมพูดง่ายๆนะคะว่าท่านเนี่ยก็ได้มีการแบบรวมนะคะอ่า รวมหัวเมืองต่างๆนะคะออกเป็นมณฑลนะคะแล้วก็มีการจัดตั้งในรูปแบบของเทศาภิบาลนะคะมีการปกครองดูแลนะคะในรูปแบบของเทศาภิบาลเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าในส่วนของท้องถิ่นล่ะ อืม ท่านได้นำเอาระบอบการปกครองแบบสุขาภิบาลนะคะ อืม สิ่งที่ต้องจำเลยนะในการเปลี่ยนแปลงในรัชกาลที่ห้านะคะ ทรงนำระบบการปกครองแบบสุขาภิบาลมาใช้นะเป็นยังไงก็คือการแต่งตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ อืมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะในการดูแลแต่ละท้องถิ่นนะคะพื้นที่นะคะที่เฉพาะเจาะจงนะแล้วก็มีการ แต่งตั้งนะเสนาบดีสภาองคมนตรีสภารัฐมนตรีสภา นะคะเกิดขึ้นนะ ต่อมาในรัชกาลที่หกเกิดอะไรขึ้นนะรัช รัชกาลที่หกนะคะหรือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ อ่า ทรงโปรดเกล้าให้มีการจำลองนะคะ ดุสิตธานีเกิดขึ้นนะครูบอกแล้วว่าที่สิ่งที่อยากจะให้จำก็คือเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะคะรูปแบบการปกครองที่มีการเปลี่ยนแปลงไปที่สำคัญสำคัญนะคะรวมทั้งอ่ารวมทั้งสิ่งที่อ่าเกิดขึ้นตั้งแต่ สมัยอดีตแล้วก็ยึดโยงมาถึงปัจจุบันนะคะอืมที่มีการยังยังใช้อยู่เช่นเหมือนการผลิตตัวอักษรเนี่ยของพ่อขุนรามคำแหงอะไรอย่างนี้เนาะอืม แล้วก็ ใน รัชสมัยของรัชกาลที่หก นะคะก็คือท่านให้มีการจำลองเมืองดุสิตธานีนะซึ่ง ให้จำลองเพื่ออะไรล่ะ เห็นไหม อ่าในรัชกาลที่หกนะคะตอนนี้เริ่มที่จะ มีการทดลองใช้นะคะการปกครองในรูปแบบของประชาธิปไตยโดยการจำลองเมืองดุสิตธานีเกิดขึ้นนะคะอย่าลืมนะถ้าเกิด ถ้าเกิด ข้อสอบถาม นะคะอ่า ว่า นะรูปแบบการปกครอง ใน ประชาธิปไตยเนี่ยมีการริเริ่ม ตั้งแต่ในรัชกาลใดเราต้องตอบให้ได้นะ อืม แล้วก็ ถ้าเขาถามถึงเมืองที่เป็นเมืองจำลองนะคะ ทดการทดลองใช้รูปแบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยก็คือจะต้องเป็นเมืองดุสิตธานีในรัชกาลที่หก นะคะจะต้องตอบได้นะ อืมแล้วก็รวมทั้งในรัชกาลที่หก ท่านเนี่ยทรงทำอะไรอีกบ้างก็คือมีการปลูกฝังให้ประชาชนเนี่ยรักชาติศาสตร์กษัตริย์ หวงแหนในสถาบันพระมหากษัตริย์นะโดยการแต่งหนังสือปลุกใจเสือป่าขึ้นมา ปลุกใจเสือป่านะคะไม่ใช่ไม่ใช่หนังสือโป๊เปลือยนะเอาเป็นหนังสือที่ปลุกใจให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยเกิดความรักความหวงแหนรักในชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์นะคะก็คือหนังสือเรื่องปลุกใจเสือป่า นะ แล้วก็สิ่งที่เป็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญอีกก็คือ โปรดให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวธงชาติ นะคะธงชาติจากธงชาติแต่เดิมของเราใช้ธงชาติที่เป็นพื้นสีแดงแล้วก็มีรูปช้างเผือกอยู่ตรงกลาง นะคะเดี๋ยว Kru Kwan ให้ดู รู้สึกว่าอ่าเนี่ย ธงช้างเผือกเนี่ยค่ะเปลี่ยนมาเป็นธงไตรรงค์ ที่เด็กๆท่องธงไตรรงค์มีสามสีอ่า อ่าสีแดงคือชาติสีขาวศาสนาสีน้ำเงิน อ่าสะอาดมาพระมหากษัตริย์ไทยเห็นไหมอ่านี่คือเป็นสิ่งที่แบบเด็กๆท่องมาเลย อ่ามาตั้งแต่การเรียนวิชาประวัติศาสตร์วิชาสังคมมาเลยนะคะ ก็คือ ในรัชกาลที่หกก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะธงชาติจาก ธงชาติที่เป็นสัญลักษณ์ช้างเผือกนะคะมาเป็นธงไตรรงค์ที่มีสามสีที่มีการใช้ในปัจจุบันนะคะ